สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Crypto News นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันยี่สิบห้า ค่ะ วันนี้เรามีเรื่องร้อนๆในวงการ DeFi มาคุยกันค่ะ เป็นเรื่องของเหรียญ WLFI หรือ World Liberty Finance ค่ะ โปรเจกต์นี้เอ่อมีความเชื่อมโยงที่น่าสนใจมากมายกับครอบครัวของประธานาธิบดี Trump แล้วล่าสุดนี้มีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่เลยค่ะ
ใช่ครับ มีการประกาศซื้อคืนเหรียญหรือ buyback แล้วก็เผาเหรียญหรือ burn ครั้งใหญ่เลย ซึ่งเป็นนกลไกที่เอ่อค่อนข้างส่งผลกับตลาดโดยตรงเลยครับ
ค่ะ การ buyback กับ Burn นี่น่าสนใจเสมอเลยนะคะ แล้วรายละเอียดรอบนี้เป็นยังไงบ้างคะ ที่เราทราบมาคือทีม WLFI เขาเอาค่าธรรมเนียมจาก DeFi LP ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ค่า fee จาก LP บน Solana Ethereum แล้วก็ BNB Chain ด้วย รวมๆแล้วประมาณ หนึ่งจุดศูนย์หก ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ
แล้วเขาเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไรต่อคะ
ก็เอาไปซื้อเหรียญ WLFI คืนจากตลาดก่อนเลยครับ ได้มาประมาณ หกจุดศูนย์สี่ ล้านเหรียญ แล้วจากนั้นก็นำไปเผา แต่ไม่ใช่แค่นี้นะครับ คือรวมกับเหรียญส่วนอื่นด้วย ทำให้ยอดเผาบน Ethereum กับ BNB เนี่ยสูงถึง เจ็ดจุดแปดเก้า ล้าน WLFI
เกือบ แปด ล้าน
ครับ มูลค่าก็ราวๆ หนึ่งจุดสี่สาม ล้านดอลลาร์ได้ แล้วก็ยังมีส่วนที่รอเผาบน Solana อีกประมาณ สาม ล้านกว่า YFI มูลค่าอีกราวๆ หกแสนกว่าดอลลาร์
โห ตัวเลขการเผานี้เยอะมากจริง ๆ นะคะ แล้วเบื้องหลังการตัดสินใจครั้งนี้คือมีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
หลักๆ เลยคือทำตามมติโหวต governance ครับ ที่ผู้ถือเหรียญเขาโหวตกันมา ซึ่งผลโหวตนี่เอ่อน่าสนใจมาก ได้รับเสียงสนับสนุนถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ แสดงว่าผู้ถือเหรียญส่วนใหญ่เห็นด้วยมาก
ใช่ครับ ก็คือเป้าหมายค่อนข้างชัดเจน ต้องการลด supply เหรียญในตลาดลง ลดแรงเทขาย แล้วก็พยายามฟื้นความเชื่อมั่นของนักลงทุนหน่อย หลังจากที่เดือนก่อนราคาลงไปเยอะเหมือนกันครับ ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ได้
ๆ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ลด supply เพื่อพยุงราคา และผลตอบรับจากตลาดล่ะคะ ราคาขยับขึ้นตามที่เขาคาดหวังไหม
มีครับ มีการตอบสนองทันทีในระยะสั้น ราคาดีดขึ้นมาประมาณ หกเปอร์เซ็นต์หลังมีข่าวเรื่องเผาเหรียญออกมา
อืม
แต่ว่าถ้ามองภาพรวมยาวๆหน่อย ราคาปัจจุบันเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดสองศูนย์ ดอลลาร์กว่าๆ ก็ยังถือว่าต่ำกว่าจุดสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้แถว ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์อยู่เยอะนะครับ ต่ำกว่าประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ได้
อืม ก็คือดีดขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังห่างจากจุดเดิมเยอะเหมือนกัน ตลาดยังรอดูท่าทีอยู่หรือเปล่าคะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ คือการเผารอบเดียวอาจจะยังไม่พอสร้างความมั่นใจเต็มร้อยว่าจะฟื้นตัวยั่งยืนจริง
ค่ะ แล้วมีมุมมองอื่นหรือการวิเคราะห์อะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเผาครั้งนี้อีกไหมคะ
ๆ มีครับ มีนักวิเคราะห์บางส่วนเขาก็ลองคำนวณดูเล่น ๆ ว่าถ้าเกิดการเผาแบบนี้มันต่อเนื่องไปเรื่อย ๆ นะครับ อาจจะเผาได้ถึงวันละ สี่ ล้านเหรียญเลย
วันละ สี่ ล้าน
ครับ คิดเป็นเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ของ supply ทั้งหมดต่อปีเลย ซึ่งฟังดูดีมาก แต่คำถามสำคัญคือ แล้วเงินที่จะเอามาซื้อคืนต่อเนื่องเนี่ยจะมาจากไหนอย่างยั่งยืน เพราะตอนนี้หลักๆ มันมาจากค่า fee ของ แอล พี ที่ทีมคุมอยู่
อ่าใช่ค่ะ ถ้ากิจกรรมบนแพลตฟอร์มลดลง รายได้ส่วนนี้ก็อาจจะลดลงไปด้วย
ถูกต้องครับ แล้วก็มีอีกประเด็นที่เอ่อสำคัญมากๆๆๆเลย อาจจะสำคัญที่สุดด้วยซ้ำคือโครงสร้างผู้ถือเหรียญครับ
โครงสร้างผู้ถือเหรียญหมายถึงใครถือเยอะถือน้อยเหรอคะ
ใช่ครับ มีข้อมูลจาก Cointelegraph เขาชี้ว่า ดี ที Marks DeFi แอล แอล ซี กับสมาชิกครอบครัว Trump ทั้งโดนัลด์จูเนียร์เอริก แล้วก็แบรอนเนี่ย ถือ WFLI รวมกันเยอะมาก
เยอะนี่ประมาณเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสองจุดห้า พันล้านเหรียญครับ
แฮะ ยี่สิบสองจุดห้า พันล้านเหรียญ WLFI นะคะ
ครับ WFLI ถูกต้องตัวเลขมหาศาลจริง ๆ มีการประเมินกันว่าพอร์ต WFLI ของครอบครัว Trump หลังปลดล็อกรอบล่าสุดเนี่ยมูลค่ารวม ๆ อาจจะเกิน ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐไปแล้ว
โห ห้าพัน ล้านดอลลาร์ การที่เหรียญมันกระจุกตัวอยู่กับผู้ถือกลุ่มเดียวเยอะขนาดนี้มันส่งผลยังไงบ้างคะ ในโลก DeFi ปกติเราไม่ค่อยเห็นแบบนี้เท่าไหร่
ใช่ครับ นี่แหละคือความเสี่ยงสำคัญเลย อย่างแรกคือมันมีโอกาสเกิดแรงเทขายมหาศาลได้ตลอดเวลา ถ้าผู้ถือรายใหญ่กลุ่มนี้เขาตัดสินใจขายทำกำไรขึ้นมา ซึ่งแน่นอนว่ากดดันราคาหนักแน่ๆ
อือหือ
อย่างที่สองคือ มันก็ดูจะขัดขัดกับหลักการเรื่อง decentralization หรือการกระจายอำนาจ ที่เป็นเหมือนหัวใจของ DeFi เลยนะครับ พออำนาจการถือครองมันไปกระจุกอยู่แบบนี้ มันก็อาจจะกระทบความเชื่อมั่นของ community ในระยะยาวได้
หมายความว่าต่อให้มีข่าวดีเรื่องการเผาเหรียญออกมา แต่ความเสี่ยงเรื่องเจ้ามือ หรือผู้ถือรายใหญ่นี้ก็ยังเป็นปัจจัยที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษ และอาจจะสำคัญกว่าด้วยซ้ำใช่ไหมคะ
เป็นไปได้สูงมากครับ ดังนั้นคนที่จะลงทุนหรือสนใจเหรียญนี้ ก็คงต้องมองหลาย ๆ ด้านประกอบกัน ทั้งเรื่องแผนการเผาเหรียญว่าจะทำต่อเนื่องจริงไหม รายได้จริง ๆ ของโปรเจกต์มาจากไหน ยั่งยืนหรือเปล่า แล้วก็ต้องประเมินความเสี่ยงจากแรงขายของผู้ถือรายใหญ่กลุ่มนี้ด้วย
ค่ะ
รวมไปถึงปัจจัยภายนอกอื่น ๆ โดยเฉพาะเรื่องที่มันเกี่ยวกับการเมืองสหรัฐด้วยครับ เพราะความเชื่อมโยงมันค่อนข้างชัดเจน
เข้าใจเลยค่ะ ภาพรวมมันซับซ้อนกว่าแค่ข่าวเผาเหรียญจริง
ครับ สรุปก็คือ แม้ว่าการเผาเหรียญครั้งนี้จะเป็นสัญญาณบวกนะครับ เป็นความพยายาม ฟื้นความเชื่อมั่นที่เห็นได้ชัด แต่ตลาดก็ยังคงจับตาดูอยู่ว่า มันจะเป็นแค่ยากระตุ้นระยะสั้น ๆ หรือเปล่า หรือว่าจะสร้างความยั่งยืนให้ราคาได้จริง ๆ โดยเฉพาะเมื่อดูจากโครงสร้างการถือครองที่มัน เอ่อ ไม่เหมือนใครแบบนี้
ค่ะ เป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันยาวๆเลยนะคะเนี่ยคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ลองคิดกันเล่นๆ ก็คือ การเคลื่อนไหวของ WLFI ครั้งนี้ มันจะเปลี่ยนมุมมองของตลาดคริปโตต่อเหรียญที่มีความเชื่อมโยงกับการเมืองมากๆ แบบนี้ ในระยะยาวได้จริงหรือเปล่า เอาละค่ะ ถ้าชื่นชอบ การเจาะลึกประเด็นร้อนๆในโลกคริปโตแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto News ของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน แล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวสำคัญสำคัญแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ